วิทยาศาสตร์มีพลังแค่ไหนคนสุดท้ายโดนคางของคุณ ใส่ว่านหางจระเข้ในกล้วยที่คุณไม่สามารถกินได้จากนั้นฝังลงในดิน กล้วยช่วยส่งเสริมการพัฒนารากว่านหางจระเข้ที่ปลูกในลักษณะนี้เป็นสีเขียว เทเบิลเทนนิสสามารถลอยได้อย่างอิสระเหนือเครื่องเป่าผมนี่คือหลักการเบอร์นูลีที่มีชื่อเสียง เมื่อคลิปกลับด้านคุณสามารถตัดเค้กได้มันสะดวกมากเหรอ หยดเม็ดสีลงในขวดแก้วเทน้ำร้อน จากนั้นใส่ขวดลงในถ้วยน้ำเย็นอย่างรวดเร็วคุณสามารถเห็นทิวทัศน์อันงดงามของการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำ โยนไข่ดิบลงในน้ำส้มสายชูสีขาวหลังจากแช่ค้างคืนเอาไข่ออก มันกลายเป็นไข่ที่เก็บรักษาไว้และโปร่งใส ใส่ด้านหนึ่งของผ้าก๊อซลงในน้ำสกปรกใส่ผ้าก๊อซลงในถ้วยเปล่า คุณสามารถกรองน้ำที่คุณสามารถดื่มได้นี่คือปรากฏการณ์เส้นเลือดฝอยที่มีชื่อเสียง ใส่สองสามรูในขวดเปล่าที่ไม่ต้องการเงินบิดฝาขวดหลังจากเติมน้ำ คุณได้สร้างน้ำพุที่สามารถควบคุมขนาดของน้ำถูกอลลูนสองสามครั้งด้วยหวี การไหลของน้ำจะโค้งหลังจากเข้าใกล้การไหลของน้ำวิทยาศาสตร์ที่เป็นที่นิยมนั้นดีกว่าการทดลองกับเด็กๆเป็นการส่วนตัว